สวัสดีค่ะสจเองค่ะ สจมีอะไรมาให้ดูนี่ ผัก <laughs> ผักกาดเขียวค่ะ ดูนี่ สจมาคัดเลือกเมล็ดตรงนี้เนาะ มันก็ เม็ดเมล็ดมันลงไปที่พื้นมันก็งอกมาเฉยเลยค่ะ เห็นไหม ผักกาดเขียวปลีค่ะอันนี้ค่ะผักกาดเขียวปลีสจจะปล่อยให้มันเป็นกอนะ จะลองดูว่ามันจะเป็นยังไง ว่ามันจะงามให้ไหม เออ มีที่ให้งอกก็ไม่งอกเนาะ ดันมางอกตรง พื้นปูน โอเคค่ะ วันนี้สจจะมา พาไปดูผักสลัดสจด้วยเนาะ ไปไปกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ผักสลัดสจ กระถางมหัศจรรย์ ก็ปีนี้ไม่ได้ปลูกเยอะค่ะ ปลูกแค่ พอได้กินก็พอค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วสจปลูกเยอะ ปลูกเยอะมาก กินไม่ทันค่ะ เสียดายมัน แต่ก็ มีพี่ๆเข้ามาช่วยกินก็โอเคหน่อยเนาะ นี่ค่ะ ก็มีกระเทียม มีหอม มีผักสลัด มี เอ่อ baby spinach อันไหนที่สจก็เริ่มกินแล้วนะคะ เริ่มตัดใบไปกินแล้วค่ะ อันนี้อะไรนี่ เอ่อ เอ่อ celery สจก็ไม่รู้ค่ะภาษาไทย ผักตั้งโอหรือเปล่า น่าจะผักตั้งโอเนาะ นี่แหละค่ะ กระถางมหัศจรรย์ของสจเดี๋ยวสจให้ดูเลย เห็นไหมเมล็ดตรงนี้นี่ เมล็ดกะเพราค่ะ สจมาคัดเลือกเมล็ดกะเพราตรงนี้มันก็หล่น <coughs> หล่นลงไปในนี้มันก็ เป็นต้นกล้าให้สจ เห็นไหม ต้นกล้ากะเพราแต่คงไม่รอดหน้าหนาวแล้วค่ะ ก็ปล่อยมันไป นี่แหละค่ะ ปีนี้ปลูกไม่เยอะค่ะ อันนี้ก็ผักกาดเขียวปลีเนาะ เนี่ยมันลงเหลือมาค่ะสจไม่ได้ตั้งใจปลูกนะ มันมาเอง อันนี้ก็ ผักสลัด ผักสลัด นี่แหละค่ะ กระถางมหัศจรรย์ กระถางสารพัดผักของสจ โอเคเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สจก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ